เคสเสียงดังในหูตลอดเวลา เป็นมา 2 เดือนรักษาอย่างไรให้หายนะครับ เคสนี้นอกจากจะมีปัญหาในเรื่องของ เสียงดังในหูแล้วนะครับ ก็มีปัญหาในเรื่องของกรดไหลย้อนนะครับ เป็นมาเรื่อยๆนะครับ เป็นกรดไหลย้อนมาแล้วก็ตามด้วยเสียงดังในหูนะครับ คนไข้นะครับก็มาปรึกษาผมนะครับว่าคุณหมอเอนะครับ มันรักษาโรคนี้หายไหมนะครับเป็นมาแบบนี้นะครับ เป็นคำถามยอดฮิตนะครับ เพราะว่า เราก็หลายท่านนะครับทราบว่านะครับโรคเสียงดังในหูเนี้ยมันรักษาไม่ได้นะครับ เป็น อีกโรคหนึ่ง โรคหนึ่งที่เราคุ้นเคยกันก็คือในโรคของเส้นประสาทหูเสื่อมหรือประสาทหูเสื่อมนะครับ มันทำให้ พวกเราเองนะครับ นั้นต้องทนทรมานอยู่กับมันให้ได้ตลอดเวลาตลอดทั้งชีวิตนะครับ นะฮะ หลายท่านนะครับก็ รู้สึกว่าทำใจไม่ได้นะครับ เพราะมีเสียงดังในหูตลอดเวลาเลย แล้ว พอไปเรื่อยๆนะครับ การได้ยินของเราจะค่อยๆลดลงลดลงเวลาที่คุณหมอตรวจการได้ยินของเรา มันจะค่อยๆลดลงลดลง หลายท่านเลยนะครับ ที่ผมเจอขออายุเรามากขึ้นเวลาเรามากขึ้นนะครับทำให้การได้ยินของเรานั้นลดลงจน ไม่ได้ยินเลยนะครับ หรือว่าหูดับไปเลยนะฮะ ข้างหนึ่งนะครับอาจจะยังได้ยินเสียงอยู่ แต่ก็มีเสียงดังตลอดเวลา เคสแบบนี้ Mor-A เจอเยอะไหมเจอบ่อยไหมก็เจอบ่อยนะครับที่มาปรึกษาหมอนะครับ แล้วก็เคสนี้นะครับก็ซื้อกับข้าวชอบซื้อกับข้าว แล้วก็ไม่ได้ค่อยได้ทำกับข้าวเองนะครับนะมีกรดไหลย้อนด้วยนะครับมันเกี่ยวข้องสำคัญอย่างไรนะครับ ท่านใดที่มาฟังไลฟ์ Mor-A นะครับ ผมเองก็ขอยืนยันนะครับว่าโรคเสียงดังในหู หรือโรคเส้นประสาทหูเสื่อมนะครับ มันสามารถรักษาให้หายได้นะครับ ตัวเส้นประสาท หูนั้นไม่ได้เสื่อมจริงนะไม่ได้เสื่อมจริง เพียงแต่มีการอักเสบภายในเรื้อรังต่อเนื่องตลอดเวลาเท่านั้นเองนะครับ มันก็เลยทำให้เกิดส่งสัญญาณ เกิดปัญหา เกิดเซ็นเซอร์ มีเซ็นเซอร์ออกมาให้เราทราบนะครับ มีเสียงดังตลอดเวลานะการได้ยินของเราลดลงนะครับทำไม Mor-A ถึงยืนยันนะครับว่าโรคเสียงดังในหูนั้นมันรักษาหายได้นะครับ ก็เพราะอะไรหมอมีเคสคนไข้เยอะแยะเลยนะครับ ที่ ตั้งใจรักษาแล้วก็ประสบความสำเร็จในการรักษานะครับท่านไหนที่อาจจะได้ฟังใน EP ที่ 39 นะครับ เคสของอาม่าที่โคราชเป็นเคสแรกที่หมอรักษาเสียงดังในหูได้ และนะครับอาม่าท่านนี้นะครับจากตั้งแต่ปี 2553 2554 นะครับที่หมอรักษามาเรื่อยๆนะครับจนทุกวันนี้นะครับอาม่าก็ยังมีชีวิตอยู่และก็ยังแข็งแรงเสียงดังในหูนั้นก็ไม่เคยกลับมาเลยนะครับแต่ ตอนที่รักษาอาม่าก็มีวินัยอย่างเยี่ยมเลยนะครับแล้วทำไม Mor-A ถึงบอกว่าเส้นประสาทหูไม่ได้เสื่อมก็เพราะว่าอะไรนะครับตัว ถ้าเรารักษาถูกนะฮะเรา Mor-A ก็มียาแผนโบราณนะครับมีการปรับกันอยู่กันกินใหม่แนะนำการกินใหม่ให้กับคนไข้และคนไข้ต้องทำตาม นะฮะสอนในเรื่องของอาหารแสลงอาหารแสลงมีอะไรบ้างนะครับก็สอนไปนะฮะแต่ดีที่สุดก็คือจำเฉพาะที่เราทานได้ก็พอและก็ออกกำลังกายทำ4กระบวนการนี้นะครับคนไข้การได้ยินของคน เสียงดังหูก็จะค่อยๆลดลงนะครับจนเสียงดังหูนั้นหายเป็นปกติและที่สำคัญที่หมอเจอก็คือนะครับ หลายท่านเลยที่ เมื่อก่อนนะครับเราเคยได้ยินนะแล้วพอเรามีเสียงดังหูมาเรื่อยๆเสียงดังในหูนั้นนะครับมันค่อยๆลดลงกลายเป็นว่าเราไม่ได้ยินการได้ยินของเรานั้นค่อยๆลดลงจนกลายเป็นหูดับแต่ พอรักษาคนไข้จริงในคลินิกนะครับก็พบว่านะครับ ก็พบว่านะครับหูที่ดับหรือหูที่ไม่ได้ยินกลับก็ค่อยได้ยินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นกลับมาเป็นปกติส่วนข้างที่ หูดังอยู่การได้ความดังก็ค่อยลดลงลดลงเงียบจนปกติ ข้างที่ไม่เคยได้ยินเลยก็ได้ยินนะครับมันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าเส้นประสาทหูของเรานั้นไม่ได้เสื่อมแต่ร่างกายของเรานั้นมีการอักเสบมีความผิดปกติภายในร่างกายของเรานั่นเองนะครับผมเองก็ยืนยันตลอดเวลานะครับว่าโรคนี้มันรักษาให้หายได้เพียงแต่ว่าคนไข้ต้องมีวินัยนะครับหลายท่านที่มารักษากับผมถ้ายัง ไม่มีความพร้อมในการเรื่องของค่ายานะครับในเรื่องของค่ายาแผนโบราณนะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับก็เอาความรู้ในเรื่องของการปรับก็อยู่การกินใหม่การงดอาหารแสลงยาแก้ขัดและออกกำลังกายนะครับไปใช้ได้เลยท่านจะ ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะครับอาจจะยังไม่หายขาดนะเพราะยาก็มีความสำคัญในการรักษาแต่อาการต่างๆนั้นดีขึ้นแน่นอนนะครับสิ่งที่ผมย้ำเสมอนะครับโดยเฉพาะคนไข้ในกลุ่มโรคเสียงดังในหูก็คือนะครับนะต้องทานกับข้าวที่หมอบอก นะครับทานอะไรบ้างนะคุณหมอหมูปลาช่อนปลาทับทิมนะครับเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวนะฮะหมูก็ขอให้เป็นหมูสันในหมูเนื้อแดงอย่าเอาหมู3ชั้นนะฮะเราทานในสัดส่วน 60-70% นะครับ ส่วนผักที่ทานได้คือผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งหล่ำปีถั่วยาวผักชีนะครับผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งหล่ำปีถั่วยาวผักชีนะฮะทานในสัดส่วน 30-40% ปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองนะครับเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองผลไม้ก็แอปเปิลกับฝรั่งทาน 2-3 ชิ้นพอล้างปากนะครับส่วนข้าวขอให้ทานข้าวขาว2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องนะครับตามแค่นี้พอนะฮะแล้วก็เราก็ไปทำตามนะฮะนะครับ อาหารที่นอกเหนือจากนี้นะครับก็คือเป็นอาหารแสลงที่ไปเร่งการอักเสบในร่างกายของเราทำให้หูของเรานั้นมีเสียงดังคำเดียวก็อยากเข้าปากนะครับในเคสนี้นะครับนะมีทั้ง ชอบซื้อกับข้าวเองนะครับหลายท่านเลยที่มารักษากับผมนะครับแต่ติดข้อแม้ในเรื่องนี้ก็คือเราไม่อยากจะปรับการอยู่กันกินนะครับเราไปซื้อเขาเอาความสะดวกเขาว่าบอกได้เลยนะครับว่าชาตินี้นะครับโอกาสที่เราจะหายจากเสียงดังหูนั้นยากมาก นะครับมันไม่ใช่ว่า มันจะบอกว่าไงมันก็พูดรุนแรงเนาะหมอก็ขอโทษด้วยนะครับโอกาสที่เราจะหายจากเสียงดังในหูนั้นมันค่อนข้างจะยากนะครับมันค่อนข้างจะยากเลยนะฮะถ้าเราไม่ปรับการอยู่กันกินใหม่นะครับนะหมออาจจะพูดแรงไปนะฮะก็ขอโทษด้วยนะครับ นะถ้าเราไม่รู้จักการปรับกันอยู่กันกินใหม่นะฮะมันไม่ สามารถรักษาได้อาการเราจะไม่ดีขึ้นแล้วโรคก็จะดำเนินไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจุดจบของเสียงดังในหูที่หมอเจอนะครับก็คือเนื้องอกในสมองนะครับตัวเนื้อร้ายในสมองนะครับอาจจะใช้เวลาที่มันยาวค่อยๆไปนะครับอาจจะไม่เกิดในวันนี้นะครับอาจจะเกิดไม่เกิดวันนี้นะครับนะมันโอกาสที่จะเกิดในวันหน้าได้นะครับอย่างที่ เราทราบนะครับครูบอกว่านะครับโรคนี้มันรักษาไม่หายแต่นะครับในทางของ Mor-A มันรักษาได้แต่เราก็ต้องกลับมาใส่ใจดูแลตัวเองมีวินัยนั่นเองนะครับทำไม Mor-A บอกว่านะฮะทำไม Mor-A บอกว่านะครับโรคนี้มันรักษาหายได้นะครับมันรักษาหายได้เพราะอะไรนะครับนะฮะ ถ้าเราไปดูคนไข้เองนะดูค่าเลือดของคนไข้เองนะครับคนไข้มักจะมีภาวะ เลือดค่อนข้างจางนะครับเลือดค่อนข้างจางแล้วก็มีไขมันในเลือดค่อนข้างสูงนะครับ เลือดจางนะแล้วไขมันเลือดของคนไข้มักจะสูงตามไปด้วยนะครับอย่างเคสนี้นะครับก็มีไขมันเลือดค่อนข้างสูงตามไปด้วยนะครับแล้วไขมันเลือดสูงเนี่ยมันจะไปสัมพันธ์กับกรดไหลย้อนยังไงนะผมอาจจะก็ค่อยอธิบายให้ฟังนะครับ พอเรามีเลือดจางนะฮะเลือดจางเป็นเวลาติดต่อกันไขมันก็ค่อยเริ่มสูงขึ้นมานะครับ นะมันจะทำให้ฮอร์โมนในร่างกายของเรานั้นทำงานผิดเพี้ยนขึ้นมานะครับฮอร์โมนในร่างกายของเรานั้นนะครับ มัน ทำงานผิดเพี้ยนนะฮะ ตัวแรกที่ชัดเจนในกลุ่มคนไข้โรคเสียงดังในหูนี้ก็คือนะครับก็คือฮอร์โมนเมลาโทนินนะครับฮอร์โมนเมลาโทนินฮอร์โมนเมลาโทนินเนี้ยมีหน้าที่ควบคุมการนอนหลับของเรานะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เลือดของเราค่อนข้างจางถึงจุดๆหนึ่งนะครับมันจะทำให้เรานอนไม่หลับเป็นอุปสรรคของกลุ่มโรคเสียงดังในหูนะครับจุดใหญ่ของเสียงดังในหูก็คือมันนอนไม่หลับนะครับแม้ว่าหลายท่านใช้ยานอนหลับก็หลับไม่ได้สนิทจริงๆนะครับต้องพึ่งยานอนหลับตลอดชีวิตบางทีใช้ไปเรื่อยๆมันก็เหมือนไม่ได้ผลนะครับมันนอนไม่หลับเลยนะฮะ นะครับ พอฮอร์โมนทำงานผิดเพี้ยนขึ้นมามันจะส่งผลให้นะครับมันจะส่งผลให้ ภูมิในร่างกายของเรานั้นทำงานผิดเพี้ยนขึ้นมาปกตินะครับภูมิในร่างกายของเรานั้นมีหน้าที่กำจัดเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาสู่ในร่างกายของเราแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ภูมิของเราทำงานผิดเพี้ยนภูมิของเราจะกลับมาทำลายตัวเองนะครับถ้าว่าภูมินะฮะมันทำลายกล้ามเนื้อและข้อต่อของเรานะครับมันจะทำให้เราเกิดการปวดคอบ่าไหล่ที่เรียกว่าออฟฟิศซินโดรมเป็นเรื่อยๆนะตลอดเวลาปวดตามข้อของเราปวดตามหลังนะครับปวดตามเข่าปวดตามมาเยอะแยะเลยนะครับในภาวะนี้นะครับผมเองก็จะเรียกว่าภาวะร่างกายมีแนวโน้มเสียสมดุลนะครับร่างกายของเรามีแนวโน้มร่างกายของเรานั้นเสียสมดุลมีแนวโน้มที่เป็นโรครูมาตอยด์นะครับเป็นโรครูมาตอยด์นะฮะ นะครับ นอกจากนั้นนะครับตัวภูมิจะทำลายตัวผิวหนังของเรานะครับทำลายผิวหนังของเรา มันจะทำให้ผิวหนังของเรานั้นเกิดการอักเสบขึ้นมานะครับพอผิวหนังของเราอักเสบสิ่งที่ตามมาก็คือมันเกิดผื่นคันนะฮะมีการเกิดผื่นคัน ตามร่างกายของเรานะครับเกิดผื่นคันที่ใบหน้าของเรานะครับทำให้ใบหน้าของเรานั้นเกิดการอักเสบเกิดเป็นฝ้าขึ้นมานะครับมีทำให้ตัวหนังที่ตัวหนังศีรษะของเรานั้นเกิด อักเสบขึ้นมานะครับเป็นตุ่มเป็นผื่นเป็นคันหรือนะครับเกิด บางทีไม่เจอที่ผมหมอเจอก็คือว่านะครับที่ใบหน้าเวลาที่เราจับคนไข้จับดูนะฮะจิ้มตรงไหนจิ้มหนังศีรษะของเรานั้นก็เจ็บนะครับเจ็บนะดึงผมก็เจ็บนะฮะนะครับเจ็บแบบ คนไข้จะรู้ตัวนะครับว่ามันไม่ปกติไม่ธรรมดานะครับนอกจากนั้นนะครับภูมิในร่างกายของเรานั้นก็จะทำลายตัว อวัยวะภายในของเราปอดตับม้ามไตของเรารวมถึงตัวโครงสร้างหูของเราก็จะเกิดการอักเสบโครงสร้างของสมองของเรานั้นเกิดการอักเสบตลอดเวลาเลยนะครับนะมันก็ส่งผลให้นะครับนะพอร่างกายของเรานั้นเกิดการอักเสบทั่วร่างกายของเราแล้วนะครับนะถ้าเรามาดูในเรื่องของ กรดไหลย้อนนะครับกรดไหลย้อนมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรคุณหมอนะครับกรดไหลย้อนก็คือพอร่างกายของเรานั้นนะครับมีไขมันค่อนข้างสูงไขมันปริ่มสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไขมันก็จะกระจายทั่วร่างกายของเรารวมถึงไปสะสมที่ตัวตับของเรานะครับตับของเราก็จะโดยปกติก็มีหน้าที่นะผลิตน้ำย่อยน้ำดีออกมาย่อยอาหารนะครับเมื่อไหร่ที่เซลล์ตับของเรานั้นครับมีไขมันไปพอกมากเข้ามากเข้ามันก็ทำให้ตัว ตับของเรานั้นผลิตน้ำย่อยน้ำดีออกมาไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอในการย่อยอาหารนะครับ มันก็ทำให้ เกิดอาหารของเราย่อยไม่สมบูรณ์ขึ้นมามันก็เกิดเป็นโรคกรดไหลย้อนนะครับไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วมันทำให้เกิดเสียงดังหูได้อย่างไรนะคุณหมอนะครับพอร่างกายของเรานั้นเกิดการอักเสบมีเลือดค่อนข้างจางไขมันเลือดค่อนข้างสูงนะครับอักเสบหมดเลยนะครับตัวโครงสร้างหูของเรานั้นนะครับประกอบด้วยตัวกระดูกหูชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับกระดูกหูชิ้นเล็กชิ้นน้อยของเรานะครับประกอบด้วยหลอดเลือดที่เข้าไปเลี้ยงเส้นประสาทที่เข้ามาเลี้ยงนะครับ นะฮะ แล้วก็มีส่วนที่สมองคอยบัญชาการสั่งการประมวลผลคำสั่งนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มันอักเสบตลอดเวลามากเข้ามากเข้านะครับไขมันเลือดของเราก็ค่อนข้างสูงไขมันก็จะเป็นตัวที่ไปขัดขวางการเดินเลือดของเรานะครับเลือดก็เอาพวกสารอาหารต่างๆไปเลี้ยงเซลล์ของเราขับเอา อากาศออกซิเจนเข้าไปนะครับเอาของเสียออกมานะฮะ นะครับพอเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับโครงสร้างหูของเรานั้นทำงานไม่ดีมีการอักเสบนะครับรวมถึงตัวในส่วนสมองของเรานั้นก็เกิดการอักเสบไปเรื่อยๆนะครับมันก็เลยส่งสัญญาณเป็นเซ็นเซอร์ออกมานะครับว่านะฮะมันหูของเรานั้นมีเสียงดังนะครับเกิดมีเสียงดังขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนะฮะเพราะอะไรนะครับเพราะว่า ข้างในนั้นมีการทำงานที่ผิดปกตินะครับมันก็ส่งผลให้การได้ยินของเรานั้นก็ค่อยลดลงนะครับเกิดหูของเรานั้นมีเสียงดังขึ้นมานะครับนะฮะ นะครับสิ่งที่มันสำคัญนะครับสิ่งที่มันสำคัญเรารู้นะครับว่าที่มาของโรคเสียงดังหูนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไรแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้ต่อไปก็คือนะครับปัจจัยเร่งที่ส่งเสริมให้ร่างกายของเรานั้นเกิดการอักเสบส่งเสริมให้โครงสร้างหูของเราสมองของเรานั้นเกิดการอักเสบตลอดเวลาทำให้การทำงานนั้นผิดเพี้ยนขึ้นมานะครับปัจจัยเร่งที่สำคัญที่เราอาจจะมองข้ามไปนะครับเราอาจจะไม่ทราบจนกว่าที่มาฟังไลฟ์Mor-A นะครับก็คือตัวอาหารแสลงนะครับอาหารแสลงนะครับ เป็นปัจจัยเร่งที่สำคัญนะครับที่เราหูของเราดังทุกวันการได้ยินของเราลดลงไปเรื่อยๆนะครับก็เพราะอะไรเพราะว่า อาหารแสลงนั่นเองนะครับอาหารแสลงเนี่ยไปกระตุ้นให้ตัวร่างกายของเรานั้นนะครับมันอักเสบตลอดเวลานะครับอาหารแสลงนะครับเป็นกฎธรรมชาติที่ Mor-A แพทย์แผนไทยนั้นไม่ได้เป็นคนกำหนดขึ้นมาครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้เป็นคนกำหนดขึ้นมานะครับ นะครับอาหารแสลงนะครับก็อย่างเช่นนะครับปลาร้าปลาเจ้าผักดองหน่อไม้ผลไม้ดองอาหารทะเลเครื่องในไข่เห็ดนะครับเบเกอรี่พวกธัญพืชนะครับเป็นต้นนะฮะนะครับ ตัว อาหารแสลงนะครับนะมันไปแสลงกับตัวโรคของเรานะครับหลายท่านอย่างเคสนี้นะครับก็ค่อนข้างจะชอบทาไม่ชอบจะทำอาหารเองนะครับแล้วก็ไปซื้อเขานะครับโอกาสที่เราจะโดนอาหารแสลงทุกวันนะครับมันมี 100% อยู่แล้วนะครับอาหารแสลงคำหนึ่งกับโรคเสียงดังในหูนะครับมันสามารถทำให้แม้แต่คำเดียวนะครับมันทำให้หูของเรานั้นดังเพิ่มขึ้นและดังอีกยาวนานเลยนะครับคิดดูว่าตลอด เวลานะครับตลอดระยะเวลาในวันหนึ่งนะครับเราทาน2มื้อ3มื้ออาหารว่างต่างๆนะครับล้วนแต่ส่วนใหญ่เลยถ้าเราไม่รู้นะครับมันก็เป็นอาหารแสงทั้งนั้นนะครับโอกาสที่เราจะหายจากเสียงดังหูนั้นมันจึงมีโอกาสน้อยมากเลยนะครับเราต้องเหมือนมันต้องดังตลอดเวลาเลยเพราะว่ากินเข้าไปก็มีแต่ของแสลงก็ไปเร่งการอักเสบหูก็ดังตลอดเวลาเลยนะครับนะผมขอทวนนิดนึงนะครับว่า สิ่งที่เราทานได้เลยก็คือหมูนะครับหมูปลาช่อนปลาทับทิมหมูปลาช่อนปลาทับทิมนะฮะเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวนะครับหมูก็ขอให้เป็นหมูสันในหมูเนื้อแดงอย่าเอาหมู3ชั้นนะครับคอหมูหางหมูไม่เอานะฮะเต้าหู้ก็ขอให้เป็นเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวนะครับ ถ้าเป็นเต้าหู้แผ่นนะฮะแบบก้อนสี่เหลี่ยมสีเหลืองสีขาวแบบเป็นแพ็คที่แช่ในซูเปอร์มาร์เก็ตแบบนั้นนะครับอย่าไปทานนะครับมันแสลงโดยเฉพาะตัวเต้าหู้ที่เป็นแบบก้อนสี่เหลี่ยมสีเหลืองสีขาวนะสี่เหลี่ยมสีเหลืองสีขาวนะครับมัน ส่วนใหญ่เขาตกตะกอนด้วยน้ำส้มสายชูน้ำส้มสายชูนั้นเป็นของหมักดองนะครับมันก็จะกระตุ้นให้ร่างกายของเราอักเสบนั้นก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับ โปรตีนที่พูดมานะครับก็คือให้ทานในสัดส่วน 60-70% 60-70% นะครับ ผักที่ทานได้คือผักกาดขาวผักกวางตุ้งกระหล่ำปีถั่วยาวผักชีนะครับผักกาดขาวผักคะน้าผักกวางตุ้งกระหล่ำปีถั่วยาวผักชีนะครับปรุงด้วยนะครับปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองนะครับเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองนะครับ แล้วก็ผลไม้ทาน 2-3 ชิ้นพอล้างปากนะครับส่วนข้าวขอให้ทานข้าวสวย2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องนะครับไรซ์เบอร์รี่ข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องนั้นเป็นอาหารแสลงนะครับเราก็อย่าไปทานกันนะครับนะฮะ อาหารนะครับเราก็ทานแบบนี้ไปนะครับอาหารเราก็ทานแบบนี้ไปนะฮะนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับสิ่งหนึ่งที่นอกจากในเรื่องของอาหารแสลงนะครับเป็นตัวการสำคัญที่ไปเร่งการอักเสบในร่างกายของเราแล้วนะครับนักวิทยาศาสตร์ก็พบว่านะครับการที่ร่างกายของเรานั้นได้รับเชื้อแบคทีเรียและไวรัสที่เป็นเชื้อก่อโรคที่เข้ามาสู่ในร่างกายของเรานะครับ เชื้อโรคเหล่านั้นก็จะสร้างสารพิษขึ้นมาในร่างกายของเราสารพิษเหล่านั้นก็จะไปกระตุ้นภูมิของเรานั้นให้ทำงานผิดเพี้ยนมากขึ้นมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะ 5-6 ปีที่ผ่านมาก็มีการระบาดของไวรัสทั่วโลกหลายท่านนะครับก็ติดเชื้อไวรัสโดยตรงหลายท่านก็ได้รับไวรัสทางการแพทย์2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง5ครั้งนะครับ มันหลังจากนั้นนะครับหลายท่านก็มาพูดให้ผมฟังนะครับว่าร่างกายอ่อนแอหลายท่านก็บอกว่า ตั้งแต่นั้นมานะครับผ่านไปสักปี2ปีนะฮะเสียงดังในหูมันก็ค่อยๆกลับมาถามบอกว่ามันมีส่วนไหมนะครับก็บอกว่ามีส่วนนะครับมีส่วนแต่ว่ามันผ่านไปแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือปรับการอยู่การกินใหม่เถอะครับออกกำลังกายใหม่งดหาแสงอย่างเคร่งครัดเลยนะครับนะฮะ ทำไมนะครับทำไม Mor-A ถึงเน้นย้ำในเรื่องของการปรับการอยู่การกินใหม่ล่ะนะครับก็เพราะว่าอะไรนะครับอาหารต่างๆนะครับโดยเฉพาะนะครับกลุ่มโปรตีนที่หมอพูดมานะครับกลุ่มโปรตีนที่เราทานได้นะครับเวลาที่เราทานเข้าไปนะครับร่างกายของเรานั้นก็จะย่อยพอย่อยเสร็จปุ๊บได้กรดอะมิโนขึ้นมานะครับผักที่เราทานเข้าไปนะครับ ก็จะได้ตัวไฟเบอร์และวิตามินนะครับวิตามินเหล่านั้นเราจะเรียกว่า cofactor นะครับร่างกายของเรานั้นจะเอากรดอะมิโนรวมกับ cofactor โดยที่มีเอนไซม์ในร่างกายของเรานั้นสังเคราะห์สายโปรตีนขึ้นมานะครับสายโปรตีนที่ได้นั้นก็จะไปผลิตเป็นเม็ดเลือดเป็นฮอร์โมนเป็นภูมิคุ้มกัน สิ่งต่างๆที่เป็นหน้าที่ของโปรตีนในร่างกายของเราเขาก็จะทำหน้าที่ไปนะครับพอเราทานแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับความเข้มเลือดของเรานั้นก็ค่อยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นฮอร์โมนเมลาโทนินของเราก็จะค่อยเพิ่มตามไปด้วยนะครับสิ่งที่เราได้ก็คือเราจะค่อยๆนอนหลับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นหลับลึกมากขึ้นมากขึ้นพอเราหลับลึกไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บร่างกายของเรานั้นก็จะมีโอกาสได้ซ่อมแซมตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับการนอนหลับนะฮะใน EP ที่173หมอถึงพูดนะครับว่านะเราจะหายจากเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับว่าเราจะหายจากเสียงลูกเสียงดังหูนะสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องทำให้เราตัวเราเองนั้นนอนหลับให้ได้ก่อนหลับลึกให้ได้ก่อนนะครับหลังจากนั้นแหละครับเสียงดังหูของเราจะค่อยลดลงเองนะครับค่อยๆลดลงเองนะฮะ นะครับ นะฮะ การที่นะครับนะจากที่เรารู้นะครับวิธีการ ทานอาหารไปแล้วนะครับข้าวนะฮะข้าวเราทานข้าวสวยนะครับ2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องนะครับข้าวเราทานข้าวสวย2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องนะครับส่วนแป้งน้ำตาลอย่างอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องพวกนี้ก็เป็นตระกูลคาร์โบไฮเดรตนะครับกล้วยสับปะรดมะละกอฟักทองเผือกมันข้าวโพดเบเกอรี่ลูกเดือยรวมถึงธัญพืชอื่นรวมถึง พวกขนมนะครับพวกเบเกอรี่พวกเค้กอะไรต่างๆนะครับ Mor-A ก็จะให้งดหมดเลยนะครับเน้นทานกับข้าวที่เป็นโปรตีนกับผักที่หมอบอกไปนะครับนะการที่ร่างกายการที่ Mor-A นั้นนะครับแนะนำให้คนไข้นั้นทานไปน้ำตาลน้อยๆทานคาร์โบไฮเดรตน้อยๆนะครับสิ่งที่มันสำคัญก็คือนะครับเราก็ไปมองในเรื่องของชีวเคมีในร่างกายของเรานะฮะตั้งแต่อาหารต่างๆที่เราทานเข้าไปครั้งแรกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวคาร์โบไฮเดรตนะครับโปรตีนไขมันนะครับพอเราทานเข้าไปเสร็จปุ๊บร่างกายของเรานั้นก็ย่อยพอย่อยเสร็จปุ๊บก็ได้พลังงานออกมาพลังงานเหล่านั้นเราก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราการเดินการเหินการวิ่งการทำงานนะครับเราก็ใช้ไปนะแต่ท่านทราบไหมครับว่านะฮะพลังงานที่เหลือจากการที่เราทาน อาหารเข้าไปที่เป็นพลังงาน ที่เหลือนะครับเราก็จะเรียกว่าพลังงานสำรองนะครับพลังงานเหล่านั้นจะสะสมจะเก็บสะสมเปลี่ยนรูปไปสะสมในรูปของไขมันนะครับมันก็เลยไปแทรกอยู่ตามเซลล์ตับของเราในหลอดเลือดของเราที่เป็นส่วนเกินนั่นเองนะครับก็ค่อยพอกไปพอกไปนะครับนะแต่การที่ Mor-A แพทย์แผนไทยนั้นนะครับเน้นให้คนไข้ทานกับข้าวเป็นหลักทานเป็นน้ำตาลน้อยๆมันก็ส่งผลให้นะครับนะตัว แป้งน้ำตาลในร่างกายของเรานั้นจากการที่เราทานอาหารเข้าไปนั้นเริ่มขาดนะครับเริ่มได้รับน้อยลงน้อยลงนะครับพอเราร่างกายของเรานั้นได้รับตัวแป้งน้ำตาลและก็ไขมันน้อยลงนะครับร่างกายของเรานั้นก็ จะมองหาเอาสารอาหารรูปที่2นะครับก็คือโปรตีนนะมาเผาผลาญเป็นพลังงานแทนแต่โปรตีนในร่างกายของเรานั้นนะครับในความเป็นจริงร่างกายของเรานั้นจะสงวนไว้ก่อนนะครับร่างกายของเรานั้นจะข้ามมาเอาตัวไขมันที่เป็นส่วนเกินในร่างกายของเรานั้นเอามาเผาผลาญเป็นพลังงานเราเองนะครับก็ต้องออกกำลังกายเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายของเรานั้น ดึงเอาพลังงานสำรองหรือไขมันออกมาเผาผลาญเป็นพลังงานนะครับไขมันที่อยู่ตามหลอดเลือดของเรานะฮะหลอดเลือดของเรานั้นก็ค่อยทยอยออกมาเผาผลาญเป็นพลังงานไขมันที่เซลล์ตับของเราที่มันส่วนเกินทำให้เราเป็นกรดไหลย้อนนั้นนะครับก็จะถูกทยอยออกมาเผาผลาญไขมันในตับของเราลดลงไขมันเลือดของเราลดลงนะครับพอไขมันในตับของเราลดลงนะครับมันก็จะทำให้ขบวนการผลิตน้ำย่อยน้ำดีนั้นมีประสิทธิภาพเพียงพอในการย่อยอาหารกรดไหลย้อนมันก็จะดีขึ้นแล้วก็หายได้ในที่สุดนะครับไขมันที่อยู่ตามหลอดเลือดหรือแม้แต่เป็นเซลล์ก้อนไขมันเล็กในสมองของเรานะครับถ้ามันเริ่มฟอร์มตัวขึ้นแล้วนะครับก็จะถูกดึงออกมาเผาผลาญเป็นพลังงานนะครับ ไขมันในหลอดเลือดในเซลล์ประสาททุกส่วนนะครับที่เป็นส่วนเกินร่างกายของเราเองจะค่อยๆทยอยออกมาเผาผลาญเป็นพลังงานมันก็ทำให้ตัวทางเดินเลือดของเรานั้นนะครับไหลเวียนดีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ประกอบกับสารอาหารต่างๆที่เราทานโปรตีนเข้าไปมันทำให้ความเข้มเลือดของเราเริ่มดีขึ้นเลือดก็เอาสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างในร่างกายของเรานะครับในโครงสร้างหูของเรานะครับในเซลล์ประสาททุกส่วนในร่างกายของเรานั้นก็จะฟื้นฟูไปเรื่อยๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คืออาหารแสลงคำเดียวเราก็ไม่ทานนะครับเรารู้ว่าคำเดียวนั้นมันก็เร่งการอักเสบเราก็ไม่ทานนะครับพอเราไม่ทานเสร็จปุ๊บขบวนการอักเสบก็เริ่มค่อยๆลดลงนะท่านใดที่มีโอกาสได้มาทานยา Mor-A นะครับยาก็จะไปช่วยหยุดขบวนการอักเสบนะครับให้มันการอักเสบนั้นค่อยๆลดลงลดลงค่อยลดลงลดลงลดลงนะครับในขณะเดียวกันก็เพิ่มการไหลเวียนเลือดไปนะครับ ในที่สุดนะฮะร่างกายของเรานั้นก็จะได้พักได้ฟื้นฟูตัวเองหยุดการอักเสบไปเรื่อยๆนะครับถึงจุดๆหนึ่งนะครับโครงสร้างหูของเราตัวกระดูกหูนะครับหลอดเลือดเส้นประสาทตัวเซลล์สมองทุกส่วนนะฮะเขาก็จะค่อยๆฟื้นฟูตัวเองนะครับเสียงดังหูนั้นจะค่อยๆลดลงเองโดยธรรมชาติก็ค่อยลดลงลดลงลดลงนะครับแล้วก็ออกกำลังกายไป อาหารก็ทานเฉพาะที่หมอบอกเท่านั้นเราก็ควรจะทำเองอย่าไปซื้อเขาถ้าซื้อก็สั่งแม่ครัวนะครับว่าเราใส่อะไรได้บ้างนะครับใส่อะไรได้บ้างนะครับเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะมันอาจจะใช้เวลาบ้างนะครับคนไหนที่เป็นมานานหรือความเรื่องของเลือดมันค่อนข้างจะจางเยอะไขมันในเลือดของเรานั้นค่อนข้างเยอะการเสียร่างกายของเราเยอะนะครับมันก็ใช้เวลาต่างกันวินัยแต่ละคนในการทำมันก็ต่างกันวินัยเรื่องของการออกกำลังกายมันก็ต่างกันแต่นะครับถ้าเราตั้งใจทำนะครับมันอาจจะดีขึ้นนะครับมีเคสที่หมอรักษามาดีขึ้น2วัน5วัน7วัน15วัน20วันเดือนหนึ่ง2เดือนนะครับก็ขึ้นกับว่าใครเป็นมากเป็นน้อยใครมีวินัยมากวินัยน้อยแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าตั้งใจทำนะครับมันก็เห็นผลดีได้ผล รักษาหายกันทุกคนนะครับนะฮะ ก็อยากจะฝากไว้นะครับว่าท่านใดที่มาฟังไลฟ์ Mor-A นะครับก็อย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวังนะครับว่าโรคนี้มันไม่มีทางรักษาหายหรอกนะครับไม่จริงนะฮะอยู่ที่เราเองนะครับถึงยังไม่พร้อมในการรักษากับ Mor-A ได้ทานยานะครับถ้ายิ่งถ้าเป็นคนไข้ของ Mor-A แล้วนะครับนะฮะ Mor-A ก็จะให้คนไข้นะครับส่งการบ้านถ่ายรูปส่งถ่ายรูปกับข้าวที่ทานส่งการบ้านให้หมอดูทุกมื้อทุกวันเลยนะครับหมอพูดแม้กระทั่งว่าอะไรที่เอาเข้าปากนะครับก็ถ่ายรูปมานะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับ อาจจะ หลายท่านอาจจะไม่ทราบก็คือนะคนไข้ที่เป็นคุณผู้หญิงนะครับที่มีสามีนะฮะมีสามีมีครอบครัวนะครับอาหารแสลงนอกจากเราทานเข้าไปแล้วนะครับเราก็ได้รับจากสามีของเราผ่านการมีเพศสัมพันธ์นะครับเพราะว่าอะไรสามีของเรานะครับเขา ทานอะไรก็ตามนะครับทานอะไรก็ตามโดยเฉพาะหลายท่านเลยนะครับที่สามี ดื่มนะฮะดื่มนะครับพวกแอลกอฮอล์บางทีก็สูบบุหรี่อะไรต่างๆนะฮะนะครับ หรือชอบทานอาหารแสลงหรืออาหารแสลงหลายๆอย่างเลยนะครับที่ทานกันเป็นประจำนะครับอาหารที่สามีของเราทานเข้าไปเขาก็ผลิตเป็นน้ำเชื้อเป็นอสุจินะครับเวลาที่ มีเพศสัมพันธ์กันก็ผ่านเข้าไปในช่องคลอดของคุณผู้หญิงของเราคุณผู้หญิงของเราก็ได้รับนะฮะอาหารแสลงอีกทางหนึ่งนะครับจากสามีของเรานะฮะ เราเองก็ทานเข้าไปคิดดูนะครับว่าร่างกายของเรานั้นจะอักเสบขนาดไหนนะครับเสียงดังหูของเรานั้นก็ไม่หายสักทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็แนะนำให้คนไข้นะครับนะสวมถุงยางอนามัยนะครับนะสวมถุงยางอนามัยถ้ายังไหวกันอยู่นะครับนะแล้วก็ทำไปทำไปนะครับ นะฮะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับที่นะครับการได้ยินลดลงหรือหูมีเสียงดังนะครับมารักษาให้หายได้นะครับก็หวังว่าไลฟ์นี้คงเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับท่านใดที่รับชมผ่านช่อง YouTube ของ Mor-A แพทย์แผนไทยนะครับผมเองก็ฝากท่านช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหรือทาง Facebook Mor-A แพทย์แผนไทยนะครับก็ฝากท่านช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ